Samsung Galaxy S23 Ultra เผยภาพ render มาพร้อมกับดีไซน์ที่คล้ายเดิม แต่มีสเปคที่แรงขึ้นด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 และกล้องหลังที่มีความชัดมากขึ้นถึง 200 ล้านพิกเซล ลุ้นเปิดตัวมกราคมปีหน้าครับ Realme C30s ราคาในประเทศไทย 3,299 บาท ครบด้วยแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์หน้าจอใหญ่ 6.5 นิ้ว และพลังการชาร์จนะครับที่เร็ว ด้วยชิปเซ็ต Octa Core บนบอดี้ที่ดูพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที
I stand alone.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ได้มีกระแสข่าวว่าเป็นสมาร์ทโฟนมือถือเรือธงของ Samsung เนี่ยที่จะเปิดตัวในปีหน้า มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องจริงๆ นั่นคือ Galaxy S23 นั่นเอง มีภาพ render ชัดเจนออกมาด้วยว่าเอ๊ะนี่แหละคือ S23 Ultra ที่จะเปิดตัวในอนาคตนี้นะครับ สื่อต่างประเทศนะครับมีการเอาภาพของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยออกมาโปรโมทให้เราได้เห็นกันในหลาย ๆ ช่องทางเลยทีเดียว และเรานะครับก็ได้ทยอยนำมาฝากกันแล้วด้วยนะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะของกล้องนะครับตำแหน่งต่างๆเนี่ยเหมือนกับ S22 Ultra เลยก็ว่าได้นะครับแบบเหมือนเป๊ะๆเลยนะในส่วนของสัดส่วนเนี่ย แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบใส่เคสเดียวกันเลยไหมอะไรอย่างนี้นะครับสเปคของ Galaxy S23 Ultra เนี่ยมีรายงานออกมาว่าจะใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 8 Gen 2 แล้วก็มีปากกา S Pen ติดตั้งมาให้ไว้ในตัวด้วย พร้อมกับกล้องหลัง 200 ล้านพิกเซลครับ โดยคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวให้เห็นกันเนี่ยประมาณช่วงเดือนมกราคมปี 2023 นะครับ อย่างไรก็ดีข้อมูลในขั้นต้นยังไม่มีการยืนยันเนาะเพราะนั้นถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล่าสุดนี้นะครับทาง Realme ประเทศไทยได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องตระกูล C Series Realme C 30s อย่างเป็นทางการในราคาที่เบาขึ้นเพียงแค่ 3,290 บาท รุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากแคมเปญเขาก่อนเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นสเปคคุ้มค่าราคาโดนใจ แบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะถึง 5,000 มิลลิแอมป์หน้าจอ Full Screen 6.5 นิ้ว HD Plus ตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่ 8.5 มิลลิเมตรเท่านั้น โดยมีฝาหลังที่ป้องกันการลื่นที่เรียกว่า Micro Textron นะครับ โดยเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือถูกย้ายไปอยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง ในส่วนของกล้องหลังจะมีกล้อง AI ครับ 8 ล้านพิกเซล ผสานกับกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล ตัวนี้ชิปเซ็ตเป็น Unisoc SC9863A ให้แรมมา2 กิกนะครับ รอมหน่วยความจำในตัวเครื่อง 32 กิก แล้วก็มีระบบเสียงแบบ Direct 3.0 ที่มีถาดใส่ซิมแบบ Triple Slot ที่ทำงานอยู่บนระบบ Android 12 ครอบทับด้วย Realme UI Gold Edition ครับ มือถือรุ่นนี้เนี่ยจัดราคาเพียงแค่ 3,299 บาท เป็นรุ่นเริ่มต้น มี 2 สีให้เลือกได้แก่สีฟ้าแล้วก็สีดำครับเตรียมวางจำหน่ายเป็นทางการในวันที่ช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับ ตอนนี้ก็คงวางขายแล้วแหละ ไปดูกันได้เลยนะครับ ใครที่สนใจมือถือรุ่นนี้ลองไปดูเครื่องจริงดูก่อน ถูกใจแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย